การมะพร้าว อืมค่อย work นี่ก้านมะยมก้าน ก้านมะ โอ้ย อุ้ยอาจารย์อะไรครับเนี่ย
อ้าวเห็นเอาก้านอื่นๆมาจิ้มเลยว่าจะให้ลองก้านกล้วย
ก้านกล้วย
ใช่แล
เคย้ดูอาจารย์แอนิเมชันช้างกูอยู่ไหน
ว จ้า ไม่ใช่ผิดเรื่องแล้วก้านกล้วยเป็นการ์ตูน
อ๋อเหรอฮะอาจารย์แต่ว่าก้านนี้มันใช้ไม่ได้หรอกอาจารย์
อืม ช้างอยู่ไหนนั่นอีกเรื่อง ใช้ไม่ใช้ไม่ได้ใช้ได้
ไม่ไม่น่าจะใช้ได้ครับอาจารย์ครับ
ก็น้องกล้วยน้องน้องเต๋อเอาก้านกล้วยมาจิ้มนาเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 อาจารย์ก้านที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะอาจารย์
อืมอันนี้ก็จิ้มได้นิ่มด้วยเนี่ย
คือเป็น เดี๋ยวผมกำลังพยายามทดลองหาก้านฮะอาจารย์เพราะว่าถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่วันนี้จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยครับอาจารย์ครับเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของโรคเบาหวาน
ค่ะ อืม อ
โอ้โหแต่ว่าก่อนอื่นอาจารย์อุบเอาไว้ก่อนตอนนี้มาทักทายคุณผู้ชมกันก่อนดีกว่าครับสวัสดีครับ
ืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพบหมอรามาครับรายการวาไรตี้สุขภาพเพื่อคนรักสุขภาพแหมวันนี้วันสุดท้ายของอาทิตย์
ใช่แล้วค่ะ
วันศุกร์แล้วครับอาจารย์ครับก็ต้อนรับคุณผู้ชมเข้ามาเช่นเคยเลยนะครับกับเรื่องราวสุขภาพดีๆเราอยู่กับอาจารย์แพทย์หญิงอรพิชยาไกรฤทธิ์จากภาควิชาอายุรศาสตร์นะครับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เอาละฮะต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ครับที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะฮะคือจริงๆแล้วเป็นนวัตกรรมที่เป็นผลงานของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบุ่งคำจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองครับเพื่อใช้ตรวจหาอาการชาของผู้ป่วยโรคเบาหวานเป็นเรื่องเกี่ยวกับก้านก้านเนี่ยแหละอาจารย์
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะน้องเต๋อกำลังพูดถึงอาการชาของผู้ป่วยเบาหวาน
ใช่ครับอาจารย์
แต่ปกติเขาเอาไว้ตรวจเท้าอาการชา
ไม่ใช่หรอกอาจารย์ก็เมื่อกี้ผมเดินเข้ามาเนี่ยป้าพาลงเขาบอกว่าอุ้ยคุณเต๋อเนี่ยหน้าหวานจังเลยผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้ถ้ามีอาการหวานที่หน้าเนี่ยก็น่าจะเป็นเบาหวานพอเป็นเบาหวานปุ๊บหน้ามันก็น่าชาใช่ไหมอาจารย์ผมก็เลยลองเอาก้านมะยมเนี่ยที่หน้าอุ้ยเข้าจมูกครับอาจารย์
เขาหมายอู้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 เขาเขาหมายถึงอย่างอื่นหรือเปล่า
ยังไงฮะอาจารย์
ว่าแบบเอ๊ะหน้าไม่ค่อยมีความรู้สึกมีหรือเปล่า
หน้าไม่ค่อยหน้าชาเป็นพวกหน้าชาโดนด่าหนังหนาหน้าก็ยังชาเอาอย่างนี้เหรออาจารย์ไม่น่าจะใช่ครับอาจารย์เอาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าคุณผู้ชมครับในช่วง
ไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ค่ะ
Rama Update ของเราว่าวันนี้เรื่องราวของนวัตกรรมที่จะมาช่วย
ค่ะ จะเกี่ยวกับก้านพวกนี้ยังไงบ้าง
นะฮะ นั่นสิฮะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของอาการชาของผู้ป่วยโรคเบาหวานนั่นเองส่วนวันนี้ครับอาจารย์ช่วงรามาแขกของเราวันศุกร์ก็จะมีกิจกรรม
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
Star Care นะฮะเป็นเรื่องราวของเขาเรียกว่า ศิลปินหรือว่าดารา
เคล็ดลับอารมณ์ดีต่างๆใช่แล้วค่ะ
ที่หน้าตาดีๆแล้วก็จะมาบอกเคล็ดลับอารมณ์ดีนี
วันนี้ก็จัดมาอีกแล้วค่ะเพราะว่าน้องเต๋อเนี่ยต้อง request อยู่แล้ว
่ ครับอาจารย์ครับ ครับ โอ้โหครับอาจารย์ฮะ
ใช่ค่ะ สาวสาวสวยๆค่ะ มากความสามารถ
โอ้โห จริงเหรอฮะอาจารย์
ตาม request เลย วันนี้บอกใบ้ให้น้องเต๋อตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
ว่ามีสี่ขาแล้วก็ร้องเมี้ยวเมียวด้วยค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็เคยฟังมาตั้งแต่เด็กๆฮะอาจารย์ก่อนที่ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องก้านกล้วยจะเกิดอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมียวเมียวเมียวง่าวเมียวเมียวเมียวง่าวเมียวน้ำมัน้น้ำปะทู
ไม่ใช่แล วนั่นพี่มอส
ไม่ใช่เหรอฮะอาจารย์
พี่มอสเป็นผู้ชาย
เออนั่นสิอาจารย์เป็นผู้หญิงนี่นะ
เรากำลังพูดถึงดาราสาวสวยนะคะ น้องเต๋อ
เข้าอาจารย์ฮะ
ไม่เอาแล้วไม่บอกรอติดตามไปก่อนว่าจะเป็นใครแต่ไม่ใช่พี่มอสแน่ๆใช่
ไม่ใช่นะฮะ อ้าว ไม่ใช่พี่มอสแน่นอนนะฮะอ้าวเดี๋ยวมาติดตามกันคุณผู้ชมครับวันนี้ดาราท่านไหนที่จะมาบอกเคล็ดลับอารมณ์ดีให้กับคุณผู้ชมในช่วงรามาแคร์กับกิจกรรม
ค่ะ
Star Care ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ